สวัสดีครับเด็กๆทุกคนครูพี่โล่ Physics Mefire ครับวันนี้เรามาพบกับ A-LEvel 68 and The Order of Physics กันนะครับวันนี้เป็นข้อ 2 ข้อ 2 เราจะได้เรียนเรื่องอะไรลองมาดูกัน ข้อ 2 เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบท เกี่ยวกับอันนี้ข้อ 1 นี้เรียนไปแล้วนะข้อ 1 นี้เป็นฟิสิกส์นิวเคลียร์ใช่ไหมส่วนข้อ 2 นี่จะเป็นบท ฟิสิกส์อะตอม บทที่ 19 ฟิสิกส์อะตอมคือเขาพูดถึงอิเล็กตรอนครับอิเล็กตรอนที่มีพลังงานจลน์ 100 eV พลังงานจลน์คือตัว EK นะ มีค่าเท่ากับ 100 eV พลังงานจลน์คืออะไรครับ <laughs> สมัยก่อนถ้าพูดถึงสมัยก่อนสมัยที่ครูพี่โลเรียนนานมาแล้วนะพลังงานจลน์คืออะไร ก็จะมีเด็กเพื่อนตอบขึ้นมาพลังงานที่ไม่รวยครับแล้วก็หัวเราะกันทั้งห้อง <laughs> แต่เด็กสมัยนี้จะรู้สึกแบบขำไหมไม่ขำแล้วฝืดใช่ไหม แต่สมัยก่อนนี่ขำจริงขำจังนะพลังงานจลน์คือพลังงานที่ไม่รวยเนี่ยแต่นี้ก็ <laughs> ไม่ขำแล้วเนาะ พลังงานจลน์เนี่ย คือพลังงานที่ มีก็ต่อเมื่อมีความเร็ว อันนี้จริงจังแล้วนะอันนี้พูดจริงแล้วนะ ถ้ามีความเร็วอ่ะก็ต้องมีพลังงานจลน์ อย่างบางคนว่านี่เป็นมุกอยู่แล้วเปล่าวะเนี่ยนะครับคือถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเนี่ยวัตถุก็จะมีพลังงานจลน์อย่างข้อนี้อิเล็กตรอนใช่ไหมอิเล็กตรอนมีพลังงานจลน์แสดงว่าอิเล็กตรอนมันกำลังวิ่งอยู่นะครับ พลังงานจลน์ก็สัญลักษณ์เป็นตัว EK นะ100 eV EV ตัวนี้ย่อมาจาก อิเล็กตรอนโวลต์ นะครับเป็นหน่วยของพลังงาน นะครับอีกหน่วยหนึ่งคือปกติเราจะใช้หน่วยพลังงานเป็นจูลใช่ไหม แต่นี่เขาให้มาเป็น EV เขาถามว่าอิเล็กตรอนตัวเนี้ย จะมีความยาวคลื่นก็คือตัวแลมด้าเนี่ย นะครับกี่อังสตรอม อังสตรอมเนี่ย เขียนนี้สัญลักษณ์อังสตรอมนี้อังสตรอม หรือ10ยกกำลังลบ10เมตรอ๋อ นะครับ โอเค บางคนงงอังสตรอมคืออะไรวะ อังสตรอมคือ10กำลังลบ10เมตรครับคราวนี้ มันอยู่ในบทของ ฟิสิกส์อะตอมใช่ไหม อิเล็กตรอนเป็นอนุภาค แล้วเขาถามหาความยาวคลื่นอนุภาคมีความยาวคลื่นครับ เรียนไปแล้วอยู่ในเรื่องไหน อนุภาคมีความยาวคลื่น ก็คือเรื่องของความยาวคลื่นสสาร ใช่ไหมความยาวคลื่นสสารหรือความยาวคลื่น เดอบรอยนะครับความยาวคลื่นเดอบรอยหรือความยาวคลื่นสสารนะครับถ้าอนุภาคมีความยาวคลื่นเนี่ยก็คือหมายถึงความยาวคลื่นสสารซึ่ง ถ้าดูจากข้อมูลใช่ไหมเขาให้พลังงานจลน์มาใช่ไหมเพราะความยาวคลื่นสสารเนี่ยเราจะใช้สูตรนี้ครับ h ส่วนด้วยอะไรครับ root 2 M E K นี่สูตรหาความยาวคลื่นเดอบรอยความยาวคลื่นสสาร จริงๆมันมีอีก มันจะมีสูตรเป็นอะไรบ้าง มีสูตรอะไรบ้างนะ lambda เท่ากับ h ส่วนโมเมนตัมใช่ไหม lambda เท่ากับ h ส่วน mv ใช่ไหม v ตัวนี้คือความเร็วนะครับ แล้วก็มี lambda เท่ากับ h ส่วน root 2m qv แต่ v ตัวหลังนี่คือความต่างศักย์นะ ไอ v ตัวหน้านี่คือความเร็ว v ตัวหลังนี่คือความต่างศักย์คนละตัวนะ อันนี้ก็คือสูตรที่หา lambda ได้ แต่ว่าสำหรับข้อนี้เราจะใช้สูตรตัวนี้ เพราะว่าโจทย์มันให้ ek มานะ มันให้ ek มาเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเข้าไปครับ แทนค่าเข้าไป lambda โอ้ย lambda เสียงหายนะครับ lambda เท่ากับ h h คือค่าคงที่ของพลังค์นี่เขาให้มานะครับ 6.6 คูณ 10กำลังลบ 34 หารด้วยนะครับ 2m ก็คือมวลอิเล็กตรอนน่ะ ซึ่งในโจทย์เขาให้มาละ9คูณ10กำลังลบ31 9คูณ10กำลังลบ31โหเลขน่ากลัวนะเนี่ย <laughs> หมายถึงว่าดูตัวเลขก็ไม่ลงตัวมีติดลงติดรูทอีก ดู choice สิ โอ้โห choice ก็น่ากลัวนะเนี่ยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร น่ากลัวคือเลขมันแบบ1 2 3 2 3 1อะไรเงี้ยนะครับกลับมาตอนนี้อ่ะ2คูณอะไร มวลก็ให้มาใช่ไหมแล้วก็ EK คือพลังงานใช่ไหมพลังงานคือ100ทุกคนครับ ถูกยัง ที่เราแทนตัวเนี้ยถูกยัง พลัง H แทนเข้าไป มวลแทนเข้าไป พลังงานจลน์แทนเข้าไป อันนี้เราแทนถูกหรือยัง เราทำถูกหรือยัง ให้เวลาคิด 4 ชั่วโมง <laughs> เยอะไปเยอะไปนะครับ เราทำถูกยัง คือดูเหมือนเราก็แทนค่าตามปกติเนาะ เหมือนมันก็แทนค่าถูกแล้วเนาะ ก็เขาให้อะไรมาแล้วก็แทนลงไปก็ถูกแล้วนี่ไม่เห็นมีอะไรจะผิดเลย มันมีพลาดอยู่ตรงจุดหนึ่งครับ ก็คือตรงพลังงานอะพลังงานมันยังมีหน่วยเป็น EV อยู่อะคือเราใช้หน่วย EV ไม่ได้ครับ เราต้องแทนพลังงานเป็นหน่วยจูลเนี่ย แล้วโชคดีที่โจทย์มันให้มาไง 1 EV เท่ากับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ 19 จูล อ๋อ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ พลังงานต้องใช้หน่วยจูลเนาะ เรียนฟิสิกส์มาแล้วเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวนี้เข้าไปคูณเนี่ย 1.6 คูณ 10กำลังลบ 19 เนี่ย พอเราเอาไปคูณใช่ไหมพอเราเอาไปคูณใช่ไหมไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ย มันก็จะมีหน่วยเป็นจูล โอเคไหมครับ แต่ว่าถ้า100เฉยๆเนี่ยมันจะเป็น EV แต่ถ้าเราเอา 1.6 คูณ 10ลบ 19 คูณเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นจูล มันก็จะได้เป็น 6.6 คูณ 10กำลังลบ 34 ส่วนด้วย โอเค นะครับ ทุกคน 9 2 18โอ้เดี๋ยวเราเขียนอย่างนี้ดีกว่าเอาทำอย่างนี้ดีกว่านะครับ9 2 18 18คูณ 1.6 18คูณ 1.6 8 6 48ทด4อันนี้10 8 1 1 1อ่ะ8 8 2อ่ะ เท่าไหร่ 28.8 โอเคทันไหมเนี่ย ทันไหมทันนะ อ่ะเราก็จัดการ 28.8 อันนี้คือเฉพาะตัวเลขนะแล้วก็คูณ10ยกกำลังสิ ลบ31แล้วก็อันนี้เจอกัน100ก็เหลืออะไรลบ29นะครับลบ29ก็ได้ลบ29กับลบ19เท่าไหร่วะ ลบ29ลบ19ใช่ไหม ลบ48ไม่ได้ต้องค่อยๆคิด บางทีก็ หัวเราก็แบบ ไม่ไหวแล้วก็ทดลงในกระดาษซะ โอเคป่ะคือบางทีคิดในหัวแล้วก็จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยคิดในกระดาษนะครับก็ไม่แย่หรอกทุกคน ไม่จำเป็นต้องแบบคิดในหัวแล้วออกมาอย่างเดียวใช่ไหมครับเราต้องการความชัวร์ไง อ้าว จัดการซะปึ๊บ ทุกคนรูท 28.8 ติดไว้ก่อน10ยกกำลังเนี่ย10ยกกำลังเวลาถอด square root เนี่ยต้องหาร2ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น10ลบ24 48หาร2อ่ะ48หาร2ได้24โอเคทุกคน แล้วต้องการ lambda ใช่ไหมครับต้องการ lambda 6.6 root 28.8เนี่ยทุกคน เราประมาณเอานะ ประมาณนะ5 5 25ใช่ไหม6 6 36มันประมาณ28.8มันเลย25มา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ประมาณได้ไหมประมาณเป็นสัก 5.4 ไหม ประมาณเป็น 5.4 5.3 ก็ได้ นะครับ เด็กงงไหมเนี่ย25 25กับ36นี่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ 30.5 เนาะ30.5 เพราะฉะนั้น28.8เนี่ยน่า28.8อาจจะประมาณ 5.3 5.4 อะไรเงี้ยเด็กก็ประมาณไปเถอะ นะครับ 5.3 มาแล้วกันอ่ะประมาณนะเนี่ยใส่สัญลักษณ์ประมาณละ นะครับ คูณ บางคนถามว่าทำงี้ได้เลยเหรอ ทุกคนเราต้องดู choice ไง choice มันก็ห่างกันอยู่นะ2กับ1นี่คือห่างกันเป็นเท่าเลยนะ ใช่ไหมครับโอ้12นี่ยิ่งห่าง โอเคป่ะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ประมาณไปเลยเพราะว่าใครจะไปถอดเลขถอด square root จริงๆในห้องสอบอ่ะมันช้าไงถ้าเรามี choice นะเราก็ไม่จำเป็นต้องถอด root แบบ ให้มันแม่นก็ได้ นะครับอันนี้ก็คือแล้วตัวนี้คิดเลขเท่าไหร่ ลบ34กับลบ24อ่ะก็ได้10กำลังลบ10ทุกคน 6.6 หาร 5.3 อ่ะ มันประมาณ 1 กว่าๆทุกคน ใช่ไหม 6.6 หาร 5.3 ประมาณ 1 กว่าๆ 1 กว่าๆก็มีข้อเดียวอ่ะ 1.23 อ่ะใช่ไหม 1.23 อ่ะ แล้วก็ 10 ลบ 10 เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอังสตรอมไง เนี่ย 10 ลบ 10 เนี่ยคืออังสตรอมไง โอเคป่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเท่าไหร่ครับ 1.23 อังสตรอมก็คือตอบข้อ 3บางคนว่าเฮ้ยกดเครื่องคิดเลขให้ดูหน่อยสิ มั่วหรือเปล่าเนี่ย นะครับเดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขให้ดู 6.6 หาร square root 28.8 น่าเห็นไหม 1.229 1.23 อ่ะ แล้ว square root 28.8 เท่าไหร่ 5.36 อ่ะเห็นไหมแล้วเราประมาณ 5.3 อ่ะโอ้เราก็เก่งอยู่นะก็ประมาณแม่นอยู่นะใกล้เคียงนะเห็นไหมครับแต่เราไม่ได้ต้องการความแม่นยำอะไรมากไงเพราะว่าทุกคนเราต้องดู choice มันค่อนข้างห่างกันอยู่ นะครับเราก็เลยทำประมาณแบบนี้ได้ เป็นยังไงบ้างนะครับข้อนี้ตอบข้อ 3 ก่อนจะจบคลิปครับขายของนิดนึงอย่าเพิ่งปิด <laughs> ห้ามปิด <laughs> ห้ามปิดนะใครสนใจคอร์สตะลุยโจทย์นะครับ NTCAS 68 ดูรายละเอียด มาสมัครเรียนได้คุ้มค่ามากทุกคนคุ้มค่ามากรีบลงกันเถอะนะครับเพื่อเสริมความมั่นใจในการทำข้อสอบเนาะโอเควันนี้ก็จบนะครับคลิปของเราเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันข้อที่ 3 ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ